มาค่ะ วันนี้เรามาตำเหลาแซลมอนกันนะคะ วันนี้ หนูปั่นพริกนะคะ ยี่สิบเม็ดใช้ปั่นนะ เพราะว่าหนูตำไม่ค่อยละเอียดอย่างเงี้ย ก็อยากให้มันมีเผ็ดบ้าง สรุปทำไปทำมาคือเผ็ดมากจ้า เผ็ดต้องขอรอของชีวิต นี่ก็ใส่พริก ใส่กระเทียม ตำกระเทียม ตำถั่วไปก่อนนะ แล้วก็ใส่ ผงนัวจ้าไป ก็หั่นเตรียมหั่นมะเขือเทศ ผักชีฝรั่งมะนาวนะ แล้วก็มีมะละกอเส้นหนูไปซื้อมาตลาดนะ มันเป็นถุงนะ ถุงละสามสิบบาท ก็คือมีพริก มีมะนาว มีมะเขือเทศ แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ ซื้อแบบสำเร็จมานะคะ สามสิบบาท อันนี้หนูก็ใส่น้ำตาลปี๊บจ้า มะนาวก็ ไม่ค่อยมีน้ำมาช่วงนี้ ใส่น้ำปลาจ้า ใส่น้ำปลาไม่ได้ชอบกินเค็มนะ แต่คือ เออกลัวมันแบบไม่ถึงไม่ถึงรสถึงชาตินะคะ ก็เลยใส่ไปค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้านัวๆจ้าขาดไม่ได้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ทีเด็ดจ้า แล้วก็ตามด้วย มะนาวนะ มะนาวมันจะไม่ค่อยมีน้ำหน่อยนะ ก็ใส่มะนาวไป สามลูกนะที่หั่นไปแต่ก็เพิ่มไปอีกสองลูกนะเป็นห้าลูกนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีน้ำเนาะช่วงนี้ แล้วก็ใส่ผงนัวไปอย่างที่บอกนะคะ ลองดูนะ ตอนกินก็คือตอนนี้อิ่มแล้วก็เลยมาพากได้นะคะ พี่ๆแม่ๆ <laughs> ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็เทใส่จานเดี๋ยวหนูก็ทำคลิปให้ดูแต่คลิปมันก็ยาวหน่อยนะสี่นาทีค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูนะคะ
ลูกค้ามันก็เหมือนก็บอกมันก็ไม่ยอมอ่ะอยากได้